นี่ของเด็กๆนะคะ ของเด็กๆซอส ฝรั่งน้อยจะไม่ค่อยชอบซอสเท่าไหร่ อืม ยาดาใส่ชีสเยอะไหมลูกโอ้ ใส่เยอะๆชีส ใส่เยอะๆอันนี้ของเด็กๆนะคะ อืม อ่ะเร็วมาเอาเร็ว ยาดา อ่า
เย้ฉีดเยอะมาก
อ่า
ก็มักซิมาเปล่า
อันนี้ของยู เหมือนกันเลยอันนู้นเยอะกว่านะ อันนู้นเยอะกว่านะลูก เอ้ย อืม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  อ่ะเร็ว
Ik wil een foto gedaan.
กิน ข้าวก่อน อืมใส่ชีสด้วย
Waarom niet gesmolten kaas?